เกี๊ยวต้ม
น้อง
โอ้ยพร้อมเสิร์ฟใช่ไหม
พร้อมเสิร์ฟจ้า
โอ้ เกี๊ยวฉ่ำๆใช่
น่ากินสุดๆหอมมากตอนนี้หอมน้ำมันกระเทียมเจียวสุดๆ
ใช่โอ้ จ๊ะเอ๋
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรคะ
กำลังอันนี้ตำถั่
ตำถั่วทำอะไร
วป่นทำก๋วยเตี๋ยวแห้งจ้า
โอ
มื้อนี้สิพาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรโบราณแต่ว่าเพิ่งคิดสูตรได้มื้อวานค่ะพี่น้องเอ้า
้
นี่ถั่วของเฮาได้แล้วเนาะจ้ะคุณดาเพิ่นบ่ค่อยมักละเอียดแห้งเอ้า
<laughs> อ่า ใช่
มาข้างล่างเนาะ
จ้ะ
เอามาเฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวกันเลยเนาะ
แม่น
สูตรนี้คืออร่อยเด้อค่ะพี่น้องเคยเฮ็ดกินแล้วเนาะจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วก็กินกับเกี๊ยวหมูเด้งด้วยค่ะพี่น้อง
อือฮึ แต่เราทำ อือฮึ
ใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยค่ะพี่น้อง
จ้า โอ้ ใส่น้ำเปล่าเยอะไหมจ๊ะ
ประมาณ4 ทัพพีด้วยค่ะพี่น้อง
โอเคค่ะ
ทัพพีใหญ่เนาะเท่ากับ
ค่ะ
ถ้าทัพพีใหญ่กับประมาณ3 4อันนี้เหมือนจะใส่4-5
อือฮึ
ทัพพีอะ
ประมาณเนาะ
4-5 ทัพพี ผู้ใดเห็นหลายโอ้
โอ้ <laughs> ลมเย็นอีหลี
สาดฟิวพี่น้องเดี๋ยวเอาอันนี้ดักไว้ก่อน
อืม โอเค
จากนั้นก็ ซอสปรุงรสค่ะ
จ้า
1 ทัพพีค่ะพี่น้อง
โอเคค่ะ
สิบแบบสดๆเลยนะพี่น้อง
อืม
ซอสปรุงรส1 ทัพพี
โอ้
ซีอิ๊วขาวจ้า1 ทัพพีเหมือนกันนะคะ
จ้า
ประมาณนี้ด้วยพี่น้อง
อืม
ซอสพริก
อือหือ
ซอสพริก1 ทัพพีครึ่งด้วยพี่น้องเพราะว่าอยากได้ความเข้มข้นเนาะค่ะ
จ้ะ โอเค
อยากนิดนึงเดี๋ยวเด้อ
ออกบ่ อยากนิดนึงกันบ่ อันนี้หูเพิ่นหน่อยเนาะเขาก็สิใส่เวลาซิดจักหน่อย
แมน แมน ซิดคืออะไรเหรอเห็นไหม
โอเค <laughs> ซิดก็คืออะไรพี่สาวไม่ใช่อันนั้นคนละซิด
<laughs> อ๋ออันนั้น sister เนาะ
<laughs> แผน
แม่คุณดาเนี่ยมุกหลายอีหลีว่ะ
<laughs>
โอเคประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
โอเค
เอาแถมจักตืมจังน้อยมันบ่อันนี้ค่ะนี่
แมนครับ
โอเค
อ่ะ
จากนั้นค่ะพี่น้อง ซอสหอยนางรม
จ้ะ
ครึ่งทัพพีค่ะพี่น้อง
จ้ะ
ครึ่งเดียวพอด้วยจ้ะนี่
โอ้
ไปเลย
อืม
โอ้เดือดดีแห้งแล้วก็ ซีอิ๊วดำหวานด้วยค่ะพี่น้องซีอิ๊วดำหวานด้วยจ้ะเพื่อจะมีซีอิ๊วดำกับซีอิ๊วดำหวานเนาะ
ค่ะ อือฮึ อ่าฮะ
อันนี้1ด้วยค่ะ
จ้ะ
1 ทัพพีนะคะ
อันนี้จะให้สีสันด้วยแล้วก็ออกรสหวานด้วยเนาะ
แม่นสีแบบ ต่อไปค่ะพี่น้องน้ำตาลประมาณ2 ช้อนโต๊ะ
โอเค
กะเอาเด้อพี่น้องอุ้ย
อู้
พอดีพอดี
พอดี อืม
เครื่องทัพพี2 ช้อนโต๊ะเอา
จ้ะ
พริกดำคั่วบ่เขาเอิ้น
อันนี้เป็นพริกขั่วดำ
พริกคั่วดำพริกดำคั่วเพิ่นว่า
แม่น <laughs>
สิใส่ประมาณ
อืม
1 ครึ่งเนาะ
จ้ะ
เผ็ด ระวังเผ็ดเด้อพี่น้อง
ถ้าอยากเพิ่มความเผ็ดเพิ่มได้ข้างนอกเนาะ
แม่น
ปรุงเพิ่มได้
เพิ่มได้เบิดจ้ะ น้ำส้มสายชู1 ทัพพีจ้ะ
อืม
นี่ ลงไปเลย โอ้
ฟาด
คุณด้า
ดูใกล้ๆนะ
ความแบบมีความเหนืดอยู่นะ
ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะ
เดี๋ยวพอ จ้ะ เดี๋ยวพอมันเย็นมามันจะเหนืดกว่านี้อีกนะ
แม่น
เป็นไงบ้าง
อร่อยเข้มข้นมาก
อือฮึ
ปิดไฟค่ะพี่น้องบัดนี้เรามาห่อเกี๊ยวกันจ้า มาค่ะพี่น้องห่อเกี๊ยวหมูเด้งของเรากันจ้า
จ้า
อันลมแห้งหลายแผ่นเกี๊ยว <laughs> สิอยากแห้งแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง
<laughs> แห้ง โอ
นี่
้
อยากพับเป็นรูปใดก็ตามใจเราเลยเนาะ
ใช่
เอาน้ำแตะๆนะคะ นี่
อือหือ
พับแบบนี้ค่ะ โอเค
อ่า
ใครมักแบบว่ารูปทรงจั่งใดก็จัดไปเลยเด้อค่ะพี่น้อง
เอารูปดาวเดี๋ยวบ่
อุ๊ยได้ไหมคุณนะเอาพิมพ์มาก่อนไหม
<laughs> เออ
ต้องเอาพิมพ์มานะแบบนั้นน่ะเออ
เออ
นี่น้ำเปล่าเด้อค่ะพี่น้อง
ห่อเกี๊ยวก็ ห่อเกี๊ยวก็ห่อไม่ยากเนาะ
แม่นใส่น้ำเปล่าแตะๆเอาเลยพี่น้อง
ห่อง่ายๆเอง อืม
ทำแบบรวดเร็ว
อืม
เฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ง่ายมาก จริงๆทำอันนี้ก็ได้นะอะไรนะเกี๊ยวน้ำอ่ะนะเนาะ
อ่ะฮะ
เกี๊ยวน้ำหมูเด้ง
ใช่ไหมตอนแรกอะที่ส่งให้
อืม
คุณนาดูอยากกินเกี๊ยวต้มใส่ซอสซีฟู้ด
อืม
มื้อหน้าเนาะ มาค่ะพี่น้องห่อเกี๊ยวเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเดี๋ยวเราสิมาลวกเกี๊ยวกันค่ะพี่น้องตั้งน้ำให้เดือดนะจ๊ะ เอาลงไปเลย
อืม เกี๊ยวก็ดูน่ากินนะเนี่ย
น่ากินน่าใจ
<laughs>
โอ้ย โอเค
เรียบร้อยอือหือ
อยากกินขนมจีบเลยอะ
ใช่ไหม
แล้วก็อยากกินเกี๊ยวต้มเกี๊ยวห่มผ้าเนาะแบบว่า
อืม
อันแบบต้มสูตรต้มเด้อพี่น้อง
อ่ะฮะ
แล้วเราก็เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดราดเนาะคุณดาเนาะกินกับแบบกระเทียมเจียวหอมเจียว
อ่ะฮะ ใช่ <laughs>
ฟิน
อืม เกี๊ยวต้ม
โอ้เกี๊ยวของเรา เดี๋ยวให้เกี๊ยวเพิ่นลอยนะคะพี่น้อง
อือหือ
ก็เริ่มลอยแล้วเนาะจ้ะแต่ว่าท่าอีกจักคราวหนึ่งค่ะพี่น้อง
ดูน่ากินอ่ะ
น่ากินจริง
เขาเริ่มเป็นหยิกหยักหยิกหยักแล้วอะ
อยากแบบคือรัดโตหมูน่ะบ่
ใช่ แมน
มาค่ะพี่น้องเกี๊ยวของเราเนาะค่ะสุกเรียบร้อยแล้วปิดไฟจ้า
อืม จ้ะ
ตักขึ้นเลย
อุ้ย อืม น่ากินอยู่นะเนี่ย
กินอะ ผู้ใดแบบว่าอยากกินขนมจีบเฮ็ดวิธีลัดก็ได้เด้พี่น้อง
อืมทำแบบนี้ก็ได้เนาะ
บ่ต้องไปยุ่งยากเนาะ
ใช
แต่ว่าให้เอาน้ำมันงามาใส่นำ
่ ใช่
นี่
แล้วก็ผสมแบบว่าหมักหมูบดบอกเขาเรียก
แม่คุณดามาเบิ่งอู้น่ากิน
อืม สุดยอดเลยจ้า
อู้น่ากินอ่ะเดี๋ยวเราสิใส่
อ่ะ
น้ำมันกระเทียมเจียว
น้ำมัน อุ้ย
คลุกแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
มาค่ะพี่น้องลวกเส้นจ้า
เอาปริมาณประมาณ20 บาท
โอเค
<laughs>
จ้ะ
อื ทำไมที่ตักเส้นน่ารักจังเลย
เอา
<laughs>
ตะมุตะมิเนาะสีแบบน่ากินนะ
อืม ใช่ นี่
เส้นเอาแบบระดับแบบเหนียวนุ่มด้วยค่ะพี่น้องมันน้อยไปไหมคุณด้าหรือว่า
จ้ะ พอดีแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
อยากกินโมเบิร์ตบอ
แมน
โมเมนคุณหมวยได้กินหลายบ่
เป็นคนกินน้อย <laughs>
ไม่ใช่หมวยนะที่จะกินเยอะคุณด่าวะ
อืม
อ๋อ มี ถั่วงอกผักบุ้ง
อือหือโอ้ มันเล่นท่านหน่อยเลยอ่ะ <laughs>
เอา ประมาณนี้จ้า ตักขึ้นเลย
โอเค
เอาสิเอามาคลุกในนี่ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง
จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวคลุกก๋วยเตี๋ยวโบราณ
ราด
โอ้คุณด้าเอ้ยหอม
กระเทียมเจียวลงไป
หอมเวอร์เวอร์อะ
ใช่
ฉ่ำๆเลยอะ จัดค่ะพี่น้อง
ซอส อุ้ย อืม
อื น้อยนึงเนาะ
จ้ะ
เพิ่มความชุ่มฉ่ำ
ซอสแมน
ใช่ไหม คนก่อนด้วยจ้ะ
อืม ก๋วยเตี๋ยวคลุก
ดูเส้นดิ
อุ้ย ฉ่ำมากหวย
น่ากินอ่ะ
ใช่
โอ
โอ้ยพร้อม้เสิร์ฟใช่ไหม
พร้อมเสิร์ฟจ้า
โอ้
สุดๆน่ากินมาก
ใช่
แล้วเราก็จะ
ใส่อะไรคะ
ใส่เกี๊ยวจ้า
โอเค
คุณดาเอา จักชิ้นคะ
ตามใจคุณหมวยเลย
เอาได้หมดเอาแบบเยอะๆเนาะจุกๆใช่
นี่ โอ้จุกเลยเหรอ ได้เลย อื
นี่ อีกหนึ่งชิ้นค่ะไปจุกๆเลย
ม อิ่มๆเลยนะเนี่ย
เมน
โอ้วันนี้ได้กินฟรีแถมยังอิ่มด้วย
ใช่ยังไม่จบนะคะ
ใส่อะไรอีกคะ
ถั่วลิสงป่นจ้าพี่น้องห้อง้
โอ
ตำเองด้วยค่ะ
อันนี้ก็โขลกสดๆเลย
เมน
สุดยอด
แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดค่ะพี่น้อง
จ้ะ
ต้นหอมผักชีจ้าลงไป
ป๊าดพี่น้อง
โอเคเอโค
เบิ่งค่ะ น่ากินมากอันนี้พร้อมกินแล้วใช่ไหม
เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานจ้า
เกี๊ยวฉ่ำๆใช่
น่ากินสุดๆหอมมากตอนนี้หอมน้ำมันกระเทียมเจียวสุด่ๆ
ใช โอ้ ผู้ใดจะเพิ่มพริกเพิ่ม น้ำตาลหรือหยังก็ได้นะคะปรุงรส
แม่น ไผมักเผ็ดกระจัดไปพี่น้องอ่ะมาถึงขั้นตอนการชิมแล้วค่ะพี่น้อง
ใช่ โอเคค่ะ
ให้ลูกค้าเพิ่นชิมแล้วจ้า
ค่ะ มาค่ะ โอ้
อู้เส้นแบบ
น่ากิน
น่ากิน
<laughs> ทำไมต้องพูดพร้อมกัน
แล้วมันก็น่ากินจริงอ่ะ
อ่ะคลุกหอมคลุกหยังใส่น้ำนะคะพี่น้อง จะได้หอมหอม อุ้ยหิวอ่ะ ท้องร้อง
ใช่ไหม
ใช่ <laughs> โอเค มาบานเนี่ย ชิมค่ะ โอ้เส้น เหนียวนุ่ม
อีกแล้วบ่
อร่อยอ่ะ
อือหือ ให้ดู
ยิ่งมีแบบถั่วป่นอ่ะพี่น้อง แซ่บแฮง
นี่ ชิมเกี๊ยว ชิมเกี๊ยว
อร่อยอ่ะ อ่ะ มา เรามาเกี๊ยว
ต้องคลุกซอสไหมเกี๊ยว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกินกับเส้น
อือฮึ
นี่ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆ ขอแบบคำโป่งได้ไหม
จัดไปเลย คำละตู
ไปค่ะ
คุณอยากกินเป็นตาแซ่บแฮง
หอมน้ำมันกระเทียมเจียว แล้วก็หมูข้างในเพิ่นแบบ มันจะเด้งๆ อร่อยมาก อร่อยจริง อันนี้ไม่อวย
เฮ็ดง่ายพร้อมพี่น้อง
ใช่
มักเส้นนี่นะ เส้น
กินไปกับ นี่ค่ะ อร่อยอ่ะ
อือหือ อื้อหือ แฮปปี้มาก <laughs> โหระพาอยู่ในตู้เย็นพี่น้อง ซื้อมาอาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะ
อร่อย
แกมกับก๋วยเตี๋ยว เข้ากัน
ก๋วยเตี๋ยวคลุก แล้วก็เกี๊ยวหมูเด้ง อร่อย ให้ผ่านค่ะ
ขายได้บ่
ขายได้
โอเค เดี๋ยวให้ลูกค้าเพิ่นไปรับประทานเนาะค่ะพี่น้อง ไปละค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า